อารัมมณูปนิชฌานกับลักขณูปนิชฌาน
ค่ะเพราะฉะนั้นอารัมมณูปนิชฌานคืออะไร ลักขณูปนิชฌานคืออะไร ค่ะคือตัวปัญญาที่ว่าต้องรู้ต้องเข้าใจไม่ใช่เพียงแค่พูดได้ยินคำว่าฌาน นะคะไม่ใช่ธรรมดา ได้ยินบ้างไหม
ยังค่ะ
ยังไม่เคยได้ยินเลยเลยค่ะ
ค่ะยังค่ะ
แล้วพูดเรื่องฌานทำไม
อ๋อก็คนอื่นเขาพูดแล้วพอดีอาจารย์ก็ <laughs> ก็อาจารย์ก็มาพูดถึงว่า ถามเขาว่าระหว่างที่เข้าฌานนี่รู้อารมณ์รู้อะไรอย่างเงี้ยฮะหนูก็อยากทราบว่ารู้อะไรอะค่ะ
ค่ะถามเขาเลยค่ะ ถามเขาเลยค่ะ
ไม่ตามตามความเป็นจริง
ฌานคืออะไร ฌานรู้อะไร ถามได้เมื่อเรารู้ แต่ถ้าเราไม่รู้เราก็เชื่อ เพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะที่มีความเข้าใจที่ถูกต้องจะไม่เข้าใจผิด
ก็ ในเมื่อฌานนี่มันเคยมีมาแล้วใน หมายถึงว่า เอ่ออาจจะมีการบรรยายเรื่องของฌานใช่ไหมอารมณ์ของฌานเนี่ยเป็นยังไงฮะ เอ่อก็อยากเรียนถามท่านอาจารย์เพราะว่าท่านอาจารย์ก็ เป็นผู้ที่
ก็ยกขึ้นมาเลยเรียนแล้ว อารมณ์ของฌาน
หนูหนูไม่ไม่ได้เรียนค่ะหมายถึงว่าอาจจะมีในพระไตรปิฎกซึ่งอาจารย์ก็เชี่ยวชาญในเรื่องพระไตรปิฎกเนี่ยก็ต้องทราบเรื่องว่าอารมณ์ของฌานนี่เป็นยังไง
มีรุ่นพี่คนหนึ่งก็เขาบอกว่าเขาได้ฌาน แต่ผมอยากจะทราบว่า ถ้าเขาได้ฌานจริงเนี่ยเวลาที่เขาพูดเนี่ยเขาบอกว่าเนี้ยตอนเนี้ยเขาเข้าฌานได้เลย แล้วก็ ก็เหมือนว่าเขาเข้าเข้าออกเข้าออกได้เลยคือมีวสีที่มีความคล่องแคล่วในการเข้าออกฌานเนี่ย แต่ผมอยากจะทราบว่าเพราะผมก็ไม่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 ได้ฌานไม่ได้มีความ
ได้ยินก็เชื่อละ แต่ถ้าฟังผิดฌานเนี่ย ฌานคืออะไร สนทนากันถึงจะรู้ได้ว่าใครมีปัญญา ตามที่ว่านะคะจะรู้ว่าใครมีศีลก็ต้องอยู่ด้วยกันนานๆแล้วต้องเป็นผู้มีปัญญา จะรู้ว่าใครมีสมาธิจะรู้ว่าใครมีปัญญา จะรู้ว่าใครมีสมาธิต่อเมื่อมีภัยอันตรายเกิดขึ้น สมาธิแตกเลย ใช่ไหมคะ ค่ะ และจะรู้ว่าใครมีปัญญาหนทางเดียวนะคะเมื่อสนทนากัน เพราะฉะนั้นใครก็ตามว่าได้ฌานเนี่ย ฌานคืออะไร
ฌานแปลว่าเผานะท่านอาจารย์
ถูกต้องค่ะเผาอะไร
เผากิเลส
กิเลสอะไร
อันนี้นะครับ
เห็นไหมคะเมื่อไหร่
ก็ฌานมีอารัมมณูปนิฌานกับลักขณูปนิฌาน
ค่ะเพราะฉะนั้นอารัมมณูปนิชฌานคืออะไร ลักขณูปนิชฌานคืออะไร ค่ะคือตัวปัญญาที่ว่าต้องรู้ต้องเข้าใจไม่ใช่เพียงแค่พูดได้ยินคำว่าฌาน นะคะไม่ใช่ธรรมดา แต่ว่าต้องรู้ความจริงว่าคำว่าฌานเนี่ยคือเผา เผาได้แค่ไหนอะ สารพัดทุกอย่างค่ะแล้วต้องรู้ด้วยว่าประพฤติอย่างไร อบรมอย่างไรเขาบอกว่าเขามีลมหายใจเป็นอารมณ์ สงบได้ ทุกคนก็มีลมหายใจทั้งนั้นเนี่ยพอบอกลมหายใจเอาก็ตรงเนี้ยที่กำลังหายใจอ่ะแล้วสงบได้ยังไง อยู่ดีๆใครไปรู้ตรงนั้นสงบหมดทุกคนเหรอ ใครระลึกล่ะ
เขาก็ให้ตัวให้ตัวให้ตัว
เขาไม่รู้เลยว่าที่ระลึกนั้นมันไม่ใช่ระลึก มันจงใจเจตนาจะรู้ไม่ใช่จะลึกไม่ใช่ระลึก
ค่ะ ค่ะค่ะใช่เป็นความเป็นความจงใจตั้งใจใช่
ทุกอย่างเขาไม่มีการรู้เข้าใจอะไรเลยทั้งสิ้น ไปเชื่อเขาแต่ถ้าเราเข้าใจธรรมะไม่มีทางที่เราจะหลงทาง หรือหลงคำพูดไม่มีทางเลยค่ะ อย่างลมหายใจอย่างเงี้ย สงบได้ยังไง แค่รู้ลมหายใจเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยนี่ก็แข็ง แต่ไม่ได้อยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ แล้วจะสงบได้ยังไง แค่แค่ย้ายที่อ่ะ สงบได้ยังไง
กราบเรียนท่านอาจารย์ค่ะ ท่านอาจารย์ค่ะ เมื่อกี้ที่ท่านอาจารย์สนทนากับน้องณภัสน่ะ เอ่อ หมายถึงว่าผู้ที่เจริญฌานจิตอยู่เนี่ย มีอารมณ์ที่ทำให้สงบ เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยเป็นอารมณ์เดิม
ขอโทษนะคะ ต้องมีปัญญาด้วย
ค่ะ เข้าใจค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
และปัญญารู้อะไร พอบอกว่ามีปัญญาเราก็เชื่อเลยว่ามีปัญญา
รู้ รู้ตามความจริง
นั่นน่ะสิรู้ยังไงถึงจะสงบ
รู้ยังไง หมายความว่า
อาจะเอาอะไรเป็นอารมณ์ที่จะสงบ
ค่ะ ทีนี้นะคะ ก็จะถามว่ามันมีจำนวนจำกัดไหมคะท่านอาจารย์คะ หรือว่าอารมณ์ก็ได้อะไรก็ได้ที่มันเหมาะกับคนนั้นที่ทำให้เขาสงบนะคะ ท่านอาจารย์คะ
ตามที่
ค่ะ
ปรากฏ
ค่ะ
ที่จะสงบได้นะฮะ สมถภาวนามีอารมณ์สี่สิบ
อ๋อ นี่ไง อืม
สี่
เยอะค่ะ
อันหนึ่งอันใดก็ได้
อื
แต่ว่าต้องเป็นปัญญา
ม อืม
เท่านั้น ไม่ใช่อยู่ดีไปจับไปจ้องแล้วก็บอกว่าสงบ บอกว่านั่งเฉยๆไม่คิดอะไรบอกว่าสงบ พูดเองเออ ไม่ใช่ความสงบที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง
เพราะวันนี้นะคะท่านอาจารย์ค่ะ เมื่ออธิบายถึงถึงฌานจิต รู้แล้วว่าฌานจิตเนี่ยต้องเป็นวิถีจิต ภวังคจิต บางคนคิดว่า ภวังคจิตที่เงียบๆนั่นคือฌานจิต
เขาใช้คำว่านิทราชายี
อ๋อ นิทาชายี เห็นไหมแบบว่า
นิทราคือหลับ
อ๋อ
เข้าใจว่าหลับนั่นแหละเป็นฌาน ไม่รู้อะไรคิดว่าสงบ
อืม เพราะฉะนั้นถ้าฌานจริงๆที่เป็นฌานจิตเนี่ยต้องเป็นวิถีจิตต้องรู้อารมณ์
ต้องเป็นมหากุศลญาณประยุทธ์ไม่มีปัญญาสงบไม่ได้ แล้วปัญญารู้อะไร บอกไม่รู้อะไรไม่มีทางที่คนนั้นจะสงบได้ ไปนั่งจ้องโลภะใช่ไหม
อ่า
จะสงบได้ยังไง เพราะฉะนั้นเขาไม่รู้เลยว่าความสงบเนี่ยต่างกับความไม่สงบ ไม่ใช่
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 ฌานไม่ใช่ความสงบของ เมื่อกี้สนทนาฌานคือสภาพธรรมะที่เพ่งเผาเผากิเลส
นั่นคือความหมายสภาพธรรมะที่ตรงกันข้ามกัน
ความหมาย อ่า
เพราะฉะนั้นลักษณะที่ตรงกันข้ามนั่นแหละคือทำลายกัน
อ่า
ภาษาไทยจะใช้คำว่าเผาหรือจะใช้อะไรก็ตามใจ ไม่ว่ากันแต่หมายว่าสภาพที่ตรงกันข้ามกัน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นฟังธรรมะศึกษาธรรมะต้องเข้าใจ
ท่านอาจารย์คะแล้วจะมีประโยชน์อะไรที่ในการที่เรารู้เรื่องเรื่องฌานนะจิต
เวลาที่อ๋อเราเนี่ยเหรอฮะก็จะได้ไม่ถูกหลอกไง
ไม่ได้ค่ะท่านอาจารย์ในความเข้าใจตรงนี้ว่าพอพอทราบแล้วในสภาพธรรมกับเรื่องเรื่องของฌานฌานจิตเนี่ยค่ะ เอ่อจะ
เขาบอกว่าเขาได้ฌานเนี่ย
อ่า
เราไม่รู้จักฌานเราก็คิดว่าเขาได้ฌาน
เชื่อไปในทางด้านอิทธิฤทธิ์อะไรอย่างนี้กันด้วยซ้ำ
นั่นแหละเพราะไม่รู้ แต่ถ้ารู้ก็รู้ว่าไม่จริง
เมื่อเราศึกษาแล้วเขาทำความเข้าใจเนี่ยค่ะอย่างที่อาจารย์ ฟังแล้วก็เข้าใจแล้วก็สนทนากันอย่างนี้แล้วจะเป็นประโยชน์ยังไงกับผู้ที่ ที่เรากำลังศึกษาสภาพธรรมอย่างนี้อยู่
ก็รู้ว่าอะไรใช่อะไรไม่ใช่ เขาบอกว่าฌานแต่เรารู้ไม่ใช่ ก็หลงไป แต่เรารู้ว่าไม่ใช่
ท่านอาจารย์คะถ้าอย่างนั้นน่ะผู้ที่ศึกษาก็ต้องรู้ก่อนว่าคือ
ศึกษาทำไมล่ะคะ
เพื่อเข้าใจ
ก็ถูกต้องไง
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาบอกแล้วเราจะไปบอกว่าไม่จริงก็ไม่ได้อีกเพราะเราก็ยังไม่รู้จริงๆว่า ฌานมัน จริงๆแล้วมันคืออย่างไรใช่ไหมคะถ้าเรายังไม่ใช่เป็นผู้รู้ผู้เข้าใจเนี่ยเราก็ไม่สามารถบอกได้ว่าที่เขาบอกว่าเขาได้ฌานเนี่ยผิด หรือฌานฌานจริง เราก็ยังไม่รู้อะไร
เพราะฉะนั้นฟังธรรมะเพื่ออะไร
เพื่อเข้าใจ
เพื่อเข้าใจถูกต้อง จากผู้ที่ทรงตรัสรู้ ทุกอย่าง โดยประการทั้งปวงไม่ผิด เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ฟังคนอื่น เราฟังผู้ที่ทรงตรัสรู้
ครับท่านอาจารย์ครับ มีรุ่นพี่คนหนึ่งก็เขาบอกว่าเขาได้ฌาน แต่ผมอยากจะทราบว่า ถ้าเขาได้ฌานจริงเนี่ย เวลาที่เขาพูดเนี่ยเขาบอกว่าเนี้ยตอนเนี้ยเขาเข้าฌานได้เลย แล้วก็ ก็เหมือนว่าเขาเข้าเข้าออกเข้าออกได้เลย คือมีวสีที่มีความคล่องแคล่วในการเข้าออกฌานเนี่ย แต่ผมอยากจะทราบว่า เพราะผมก็ไม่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 ได้ฌานไม่ได้มีความ จะทราบได้ไงว่าเขาพูดจริงหรือไม่จริงครับท่านอาจารย์ว่าว่าเนี่ยเขาได้ฌานแล้วก็ ขณะเนี้ยเข้าออกจะให้เข้าออกตอนไหนก็ได้
ค่ะ
แล้วจะมีอะไรเป็นลักษณะที่เราจะ รู้ว่าเขาจริงหรือไม่จริงครับท่านอาจารย์
เขาได้ยินไหม
ได้ยิน
ก็ไม่ใช่ฌาน
ก็คือเขาอาจจะบอกเขาออกจากฌาน
ออกจากฌานเป็นอะไร จิตรู้อะไร
ก็ออกจากฌานแล้วก็มาพูดกับเรา
รู้อะไรตอนที่เป็นฌาน
เพราะว่าถ้าอยู่ในฌานอย่างที่ท่านอาจารย์บอกคือภวังคจิตไม่มีเลย
ฌานไม่ใช่ภวังค์
ฮะเข้าใจครับแต่ว่าถ้าเขาบอกเขาอยู่ในฌานขณะนั้นเนี่ยที่อยู่ในฌาน
ถ้าเขาบอกว่าขณะนั้นฌานจิตเขารู้อะไรฌานจิตรู้อะไรเพราะเป็นจิตใช่ไหม
ครับ
ก็ต้องมีสภาพต้องรู้สิ่งที่ถูกรู้ใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นจิตที่เป็นฌานรู้อะไร
ครับเดี๋ยว เขา
ถ้าเขาบอกว่าเขารู้ลมหายใจ เราก็บอกเราก็รู้นี่ แล้วฌานยังไงอะ ถึงจะเป็นฌาน หนทางสำคัญ
กราบท่านอาจารย์ค่ะแล้วแล้วแล้วรู้อะไรล่ะคะ ช่วงที่เป็นฌานจิตนะคะ
ก็อารมณ์ของฌาน
มันเป็นยังไงคะอารมณ์ของฌาน
มีอะไรบ้าง
ไม่ทราบค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ไปรู้เสีย <laughs> พอได้ยินบ้างไหม
ยังค่ะ
ยังไม่เคยได้ยินเลยเลยค่ะ
ค่ะยังค่ะ
แล้วพูดเรื่องฌานทำไม
อ๋อก็คนอื่นเขาพูดแล้วพอดีอาจารย์ก็ <laughs> ก็อาจารย์ก็มาพูดถึงว่า ถามเขาว่าระหว่างที่เข้าฌานนี่รู้อารมณ์รู้อะไรอย่างเงี้ยฮะหนูก็อยากทราบว่ารู้อะไรอะค่ะ
ค่ะถามเขาเลยค่ะ ถามเขาเลยค่ะ
ไม่ตามตามความเป็นจริง
ฌานคืออะไร ฌานรู้อะไร ถามได้เมื่อเรารู้ แต่ถ้าเราไม่รู้เราก็เชื่อ เพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะที่มีความเข้าใจที่ถูกต้องจะไม่เข้าใจผิด
ก็ ในเมื่อฌานนี่มันเคยมีมาแล้วใน หมายถึงว่า เอ่ออาจจะมีการบรรยายเรื่องของฌานใช่ไหมอารมณ์ของฌานเนี่ยเป็นยังไงฮะ เอ่อก็อยากเรียนถามท่านอาจารย์เพราะว่าท่านอาจารย์ก็ เป็นผู้ที่
ก็ยกขึ้นมาเลยเรียนแล้ว อารมณ์ของฌาน
หนูหนูไม่ไม่ได้เรียนค่ะหมายถึงว่าอาจจะมีในพระไตรปิฎกซึ่งอาจารย์ก็เชี่ยวชาญในเรื่องพระไตรปิฎกเนี่ยก็ต้องทราบเรื่องว่าอารมณ์ของฌานนี่เป็นยังไง
เพราะฉะนั้นก่อนจะพูดเรื่องอะไรต้องรู้ค่ะคืออะไร เป็นจิตประเภทไหน รู้อารมณ์อะไร กำลังได้ยินเนี่ยเป็นฌานหรือเปล่า ค่ะก็แสดงว่าฌานต้องไม่มี สิ่งที่ปรากฏทางตาเสียงกลิ่นรสอย่างเคยเป็นอารมณ์ แต่ต้องมีปัญญาด้วยเพราะเวลานี้เราเห็นแต่ไม่มีปัญญาจะเป็นฌานได้เหรอ แล้วเห็นอะไร ปัญญาเกิดขึ้นรู้อะไร จึงจะสงบจนกระทั่งถึงระดับฌานจิต ที่จะไม่มีการเห็นการได้ยิน
ก็หมายความว่าคือจะต้องถ้ารู้หรือได้เห็นได้ยิน ก็จะต้องประกอบด้วยปัญญาถึงจะเป็นฌาน
ถ้าไม่มีปัญญาไม่ใช่ฌานค่ะ
อ๋อค่ะโอเค
อยู่ดีๆคนโน้นคนนี้ก็เป็นฌานไม่มีปัญญาเลยเป็นยังไง ก็เป็นไม่มีปัญญาไม่ใช่ฌาน ฌานคืออะไรถึงแต่ว่าฌานคืออะไร ก่อนอื่นต้องคืออะไร ถ้าไม่คืออะไรแล้วจะไปคุยกันได้ยังไงสนทนากันได้ยังไงจะรู้เรื่องอะไรยังไงเมื่อพูดเรื่องอะไรก็ไม่รู้
อาจารย์กล่าวอีกครั้งได้ไหมคะฌานคืออะไรคะ
ฌานนะคะคือสภาพ กุศล ตั้งมั่นในอารมณ์เดียว จนกระทั่งสงบเพราะไม่มีเห็นไม่มีได้ยินไม่มีได้กลิ่นไม่มีลิ้มรสไม่มีการคิดนึกเรื่องราวอย่างที่เคยคิด เพราะฉะนั้นขณะนั้นน่ะเป็นกุศลได้เพราะอะไรนี่คือญาณสัมปยุต แค่บอกว่าต้องมีปัญญาแต่ไม่บอกว่าปัญญารู้อะไรก็ไม่ได้ ไม่พอ ถ้าเรียนแบบนั้นก็คือไม่เข้าใจฌานเขา ก็ฌานจิตมีจำนวนเท่าไหร่ก็ว่ากันไปสิบห้าบ้าง สิบสองบ้างก็แล้วแต่ใช่ไหมคะรูปฌานอรูปฌานก็จะไปจำชื่อหมด แต่ว่าไม่ใช่การที่จะเข้าใจเพราะเราไม่ละเอียด
อย่างนั้นเราก็คงไม่ไม่ทราบหรอกใครมีฌานเพราะเราเองก็ <laughs> แม้แต่แค่เรื่องเห็นเรื่องอะไร
เราต้องรู้ก่อนค่ะเราต้องรู้แล้วถึงจะรู้ว่าอะไรใช่
ค่ะเราต้องรู้ค่ะ
เรารู้ว่าใครกำลังนั่ง หรือใครกำลังยืน แต่เรานั่งรู้ไหม ว่าเรานั่ง เวลานี้คุณคำปันก็นั่ง คุณอนบก็นั่งเราก็รู้ว่าคนนั้นนั่งคนนี้นั่งแต่เราล่ะนั่งอยู่ใช่ไหม ไม่รู้คิดถึงแต่คนอื่น จนกว่า ที่เป็นเราก็เป็นธรรมะ ถ้าเรามัวแต่คิดว่าคนนั้นนั่งคนนี้นั่งหรือเออเขายืนหรือเรายืนก็ยังคงเป็นเขาเป็นเรา แล้วก็ไม่พิจารณาตัวเองด้วยอย่างเมื่อกี้นี้นะคะนั่นคือความจำเห็นไหมคะ
อืม
ที่พูดมาเนี่ยจำ พูดถึงอดีตก็จำ
อืม
พูดถึงโน้นพูดนี้จำแต่ใครจะรู้ว่าจำมีจริงเป็นธรรมะ
อืม
จนกระทั่งมีความมั่นคงนะคะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าสิ่งทั้งปวง ธรรมะทั้งปวง เริ่มเข้าใจธรรมะว่าไม่มีอะไรที่มีจริงที่ไม่ใช่ธรรมะ กำลังพูดนี่ก็จำไงเป็นธรรมะเห็นไหมคะเราสามารถที่จะมีความมั่นคงจนกระทั่งใครไม่คิดแต่ขณะที่คนอื่นกำลังจำเราบอกเขาได้ว่านั่นคือจำ